ทางการเมือง ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อยสิบ ปีก่อน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ประเทศไทยเริ่มมีการกำหนดให้ประชาชนได้ใช้นามสกุลเป็นครั้งแรก ตามพระราชบัญญัติขนานนามสกุล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ซึ่งตราขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จากแนวพระราชดำริที่เห็นความสำคัญของนามสกุล มาแต่ครั้งที่ยังทรงดำรงพระอิสริยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร นอกจากนี้ตลอดรัชสมัยยังได้ทรงพระมหากรุณาพระราชทานนามสกุล แก่ข้าราชบริพารข้าราชการพ่อค้าประชาชนและนักเรียน ซึ่งได้กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานต่อเนื่องกันจนเสด็จสวรรคต ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นจำนวนรวม หกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นามสกุล นามสกุลที่